สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับ เพียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับ เราคือเพื่อนกันนะครับผม คุณแต๋วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่ครับ
โอ้วันนี้มาล้างคอกหมู
ทุกเช้าจะทำแบบนี้ทุกวัน
ทุกวัน
ครับผม
ล้างทุกวัน
ไม่ว่าจะก่อนไปไหนใช่ไหม
ใช่
ครับผม
ก็ก่อนที่เราจะออกไปทำธุระอะไรก็ต้องมาดูแลเขาให้เสร็จก่อนไง
ครับผม
ต้องมาดูแลทำความสะอาดเขาให้นิ่งก่อนแต่เช้า
ครับ
เพราะว่าเรามีธุระต้องไปทำงานทำไอ้นี่ต่อไง
ครับผม
ก็เลยต้องมาล้างเขาแต่เช้าให้มัน สะอาดให้อาหารเขาให้เรียบร้อย
งั้นผมถามแบบนี้ ถ้าเป็นหน้าหนาวแล้วคุณแตวจะล้างแบบนี้ไหม
ไม่ล้าง
ไม่ล้างใช่ไหม
หน้าหนาวทำมันยกเว้นว่าสายหน่อยเงี้ย
สายหน่อย
ให้แดดออก
ครับ
ช่วงนี้มันอากาศมันเป็นอย่างนี้บางทีเราก็ต้องมาล้างทำความสะอาดเขาก่อน
ครับ
ถ้าหน้าหนาวก็ต้องปล่อยให้มัน ประมาณสัก4 โมง 5 โมงเช้า
ครับ
ค่อยทำความสะอาดเขา
เห็นเขาบอกว่าถ้าเป็นลูกหมูจะช็อกตายได้จริงไหม
ใช่จริง
อากาศหนาว
ใช่
อืม
พี่เคยตอนนั้นลูกหมูพี่เอามาใหม่ตอนนั้นเพิ่งเริ่มเลี้ยงก็ไม่รู้เนาะ
ครับ
แต่พี่ก็มาไอ้ลูกหมูแคระด้วย
อืม
ลูกหมูเราธรรมดานี่ด้วยแล้วก็พี่มาล้างเขาตอนเช้า
ครับ
ทุกเช้า
ครับผม
ก็เลย มันเหมือนเป็นปอดบวม
เหมือนเป็นปอดบวม
ใช่พอเขา
อ่า
<coughs> ไอ้ตายเราก็เอาไปผ่าดู
ครับ
มันเป็นปอดมันเป็นที่ปอด
อ๋อ
เขาก็เลยว่าเรามาล้างเขาเช้าไป
ครับ
เขาหนาว
ตัวสวยอยู่นะคุณแตวเนาะ
สวยอยู่
ชุดนี้กี่เดือนแล้วชุดนี้
ชุดนี้2 เดือนกว่าค่ะ
2 เดือนกว่า กังวลไหมกับราคาหมูตอนนี้
ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะเพราะว่าเราเลี้ยงเราผสมอาหารให้เองด้วย
ไม่เท่าไหร่ ครับ
ซื้อพวกลำพวกปลายมาผสมเอง
ครับผม
แต่เนื้อหมูก็สวยนะ
นี่ครับ ถามถึงสถานการณ์ตอนนี้หน่อย เป็นไงบ้างทางบุรีรัมย์ครับ
ก็ ตอนนี้ก็ตั้งมือ รับอยู่ตั้งรับอยู่เพราะว่าเราก็ต้องมีมาตรการช่วยเหลือผู้อพยพอ่ะ
ตั้งรับ ครับผม
ค่ะ ตอนนี้ทางเราก็กำลังจะเตรียมสถานที่รองรับอยู่ค่ะอยากให้กำลังใจคนที่เป็นแนวหน้าอยู่ที่เขตชายแดนทุกคนอ่ะทหารอ่ะพอเห็น
ครับ
<coughs> แล้ว <coughs> ก็อยากให้กำลังใจอ่ะว่า คนที่อยู่ข้างหลังที่อยู่แนวหลังก็พยายามจะช่วยในเรื่องพวกเสบียงพวกอะไรนะ
ช่วยเต็มที่
ช่วยเต็มที่ไม่ว่าจะขอเรื่องช่วยเหลือในเรื่องใดพวกเราก็พยายามจะช่วยเหลือไปอย่างเงี้ยเพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้นอกจากช่วยเหลือทาง
ครับ
คนอพยพทางศูนย์อพยพแล้วก็ทางอาหารทางน้ำอะไรเงี้ยให้
ครับผม
คนแนวหน้าเงี้ย
อืม
ก็อยากจะบอกว่า คนแนวหลังบอก สู้ๆ
สู้ให้เต็มที่
ใช่เพื่อแผ่นดินไทยเรา
เราก็ต้องทำหน้าที่ของเราเนาะ ครับผม ส่งกำลังใจให้นะครับผม
ส่งกำลังใจให้
ครับ
ทุกนายทุกคนแล้วก็ ขอแสดงความเสียใจกับคนที่เสียชีวิตอันนี้จากคนไทยจากใจคนไทยเลยนะ
ครับ
บอกว่า มันไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้วมัน
กับพลเรือน
ใช่กับพลเรือนแล้วก็ มันควรจะมีอะไรที่มาตรการอะไรที่เข้มแข็งกว่านี้
ครับ
พี่ขอฝากถึงทหารไทยที่อยู่แนวหน้าสู้ๆนะคะเพราะว่าคนแนวหลังก็พยายามจะ
ครับผม
ช่วยเหลือสิ่งไหนที่ว่าจะพอช่วยเหลือได้
คือตามกฎระหว่างประเทศคือห้ามโจมตีพลเรือนนะแต่ว่านี่คือ
ใช่
ไปทั่วเลย
เลวร้ายมากพวกคุณ อยากขอประณามพวกคุณเลยว่าพวกคุณ เลวร้ายมาก
อืม
เลวมาก
ครับผม
ที่ทำได้ขนาดนี้
ครับ
ที่เราเลี้ยงหมูเนี้ยสติ๊กเกอร์ของกินดีมีชัยก็ยังอยู่
ครับผม
จะติดทุกเสา
ติดทุกเสา
ทุกเสาเสาโน้นก็ติดเสาก็ติด
ครับ ครับผม
ทุกเสาเพราะว่าพี่ให้กินดีมีชัยเลี้ยงหมูอ่ะแล้วแม่ค้าบอกว่าเนื้อสวยมาก
ครับ ครับผม
เนื้อหมูพี่สวยมากไม่ค่อยมีมันมีอะไร
อืม
พี่ก็ว่าเหตุปัจจัยหนึ่งก็มาจากกินดีมีชัยนี่แหละ
ครับ
ว่าทำให้เขาโตเร็วเนี่ย2 เดือนกว่าพี่ว่าบางแม่ค้าจะมาขอจับแล้วเนี่ย
โตเร็ว ครับผม
แต่ตอนนี้ราคามันไม่ค่อยเท่าไหร่
คือเนื้อเขาสวยใช่ไหมคุณแตว
ใช่เนื้อสวยมาก
ครับ
เนื้อแดงสวยเนี่ยกินดีมีชัยเราก็ใส่นี่แล้วก็ถังน้ำใหญ่ที่เราใส่ให้เขากินเราจะใส่ทุกวันค่ะ
ใส่ไว้ตลอด
เติมน้ำใส่เติมน้ำใส่
ครับผม
ไม่มีขาด
ครับ
แล้วก็ ลูกหมู แม่ไอตัวหมูเนี่ยแข็งแรง
ครับผม
เขาไม่เครียดนะ
ครับ
กินเก่งด้วย
ครับผม
เนี่ย2 เดือนพี่ว่ามัน80-90 โลได้อยู่
อืม
<coughs> มันพอขายได้แล้วเนี่ย
อันนี้เป็นอาหารที่ทำเองนะครับ
ทำเองเหมือนเราซื้อตัวหัวอาหารมาผสมไง
ครับ
และพวกรำพวกอะไรเนี่ยมันก็ประหยัดต้นทุนเข้าไปได้หน่อยหนึ่ง
ครับผม
มันก็ช่วยในเรื่องที่เราต้องประหยัดต้นทุนช่วงนี้เนาะ
เกิดสถานการณ์แบบเนี้ยจะเป็นยังไงต่อราคาหมูนี่แหละ
พี่ว่าไม่มีผลกระทบเท่าไหร่หรอกนะ
อืม
มันอยู่ทรงตัวอยู่อย่างนี้แหละ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นช่วงเข้าพรรษาด้วยเรื่องหมูอ่ะ
อืม
ที่ศึกษามามันก็ช่วงเข้าพรรษาด้วยแต่ราคามันก็ไม่ตกเท่าไหร่หรอกพี่ยังอย่าเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูก็ยังพอไปได้เงี้ย
ครับ ครับ
อยู่ที่เรามี อะไรที่จะช่วยลดต้นทุนไปได้มั่งอะไรเงี้ยมันต้องช่วย
ครับผม
เหลือแล้วก็หมูกินเร็วโตดีอ่ะ
ย้อนถามสักหน่อยครับ หลังจากขายวัวไปรู้สึกยังไงบ้าง
ตอนเนี้ยอยากจะมาเลี้ยงคืนนะ
<laughs>
<laughs> เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งอ่ะ มันเคยเลี้ยงอ่ะ
อืม
แล้วตอนในท่านนายกแกก็บอกว่าให้เลี้ยง วัวขุน
เลี้ยงเป็นวัวขุน
ใช่แต่พี่อยากได้เล่เลือดร้อย
ครับคุณแตวทักมาหาผมเรื่องนี้อยู่
ใช่พี่อยากได้เล่เลือดร้อยมาเลี้ยง
ครับ
ได้สัก2-3 แม่
อืม
เอาที่ว่าเราพอไปไหว
คือเลี้ยงน้อยๆใช่ไหมแต่เน้นๆอย่างนี้
ใช่ เน้นๆ
อ๋อ
พี่เห็นวัวFTN ฟาร์มไอ้แม่ลูกคู่นั้นพี่ยังชอบเลยนะ จริงพี่ว่าเออเนี่ยอยากได้อย่างเงี้ยสักสองสามแม่มาแล้ว
ครับ
ไม่ต้องเอาไปไว้ในบ้านหรอกพี่จะเอามาไว้ข้างนอกนี่แหละ
เลี้ยงตามกำลังของเรา
ใช่
ครับผม
พี่อยากเลี้ยงดูเล่นเฉยๆเวลานี้เราก็ไม่ต้องเอาไว้เยอะ
ครับ ครับ
เวลามีตัวผู้ก็ขายออกอย่างว่าแหละ
อืม
แต่ทีเนี้ยก็อยากเลี้ยงแต่ตอนเนี้ย ขออะไรที่มันลงตัวหน่อยแล้วก็ค่อยหามาดีกว่าเงี้ย
คือเลี้ยงตามกำลังแล้วเราก็ไม่ลำบากใจนะครับอันนี้เรื่องจริงครับผม
ใช่ ครับเพราะว่า
ไปไหนมาไหนก็สบายนะคุณแตว
ใช่
อ่า
เพราะว่าวัวแค่นั้นเราเลี้ยงได้สบายๆอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ใช่
อืม
แต่เราเหมือนพี่แต่ตอนที่พี่มาจับเลี้ยงหมูเอาพูดแบบว่า
ตรง
ราคาที่ว่าราคามันณตอนนี้เนาะ
ๆครับ
ตอนเมื่อกี้ราคาหมูมันยังไม่ลดมันอยู่ที่80
อืม
พี่ก็จะขายหมูไป10 กว่าตัว12 ตัวพี่ก็ได้เงินมาแสนกว่าบาท
ครับผม
แต่พี่ขายวัว47 ตัว
อืม
ได้300,000
อืมช่วงนี้ราคามันต่ำมาก
ใช่
อืม
ทีนี้ อะไรที่ <coughs> อะไรที่ว่าตอนนี้มันลำบาก เราก็ควรจะ แบบว่า
ลดไปก่อน
ลดไปก่อนถ้าไม่ใช่ว่าพี่ไม่อยากเลี้ยงนะ
อ่า อืม
พี่ยังคิดว่า <coughs> พอไม่มีวัวเนาะ <coughs> พอไม่มีวัวก็ มันยังไงอะคนมันเคยเลี้ยงอะ
ครับ
พอเห็นเขาก็ อยากจะเลี้ยงอีกพี่ก็เลยว่า
อืมคนมันเคยอ่ะ
สงสัยจะต้อง สงสัยต้องหามาทีนี้ก็เลยติดต่อว่าขอให้หาไอ้เห็นถ้าไปตลาดเห็นเล่สวยๆอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ
ที่เหมือนว่า เลือด80 90อ่ะ
ครับผม
พี่ก็อยากเอามาเลี้ยงทีนี้นายกก็บอกว่า เลี้ยงแองกัสดีกว่าคุณวัวดีกว่า
อ่า ครับ
แต่ตอนเนี้ย เอาไว้ก่อนเพราะว่าให้อะไรมันลงตัวมากกว่านี้ก่อนยังไงก็ต้องเอามาเลี้ยงอยู่แล้ว
อืม งานก็เยอะ
วางแผนอยู่แล้วใช่
ครับผม
วางแผนไว้อยู่ว่าจะเลี้ยง
ครับ อาหารใส่อะไรบ้างนะคุณแตว
ก็มีปลาป่น
ปลาป่น
มีรำ
รำ
แล้วก็มีกากถั่วเหลือง
ครับ
แล้วก็ ไอ ปลายข้าว
ไปข้าว
ใช่ กินดีมีชัยด้วย
ครับผม
กินดีมีชัยเนี่ยไม่เคยขาดให้กินตลอด
ครับผม
ไม่ใช่ว่าเลิกเลี้ยงวัวแล้วไม่มีกินดีมีชัยนะต้องใส่กับหมูอันนี้ไม่เคยขาดเลย
ครับ ครับผม
แล้วหมูเขาอะร่าเริงไม่มีเครียดเนี่ยดูกินเสร็จนอน
ครับ กินเสร็จนอน
บายเขาเลยแหละ
ปริมาณล่ะคุณแตวปริมาณอาหารที่ผสม
ปริมาณก็เหมือน <coughs> ตอนเนี้ยตามใจฉัน
ตามใจฉัน
ใช่ ไม่มีสูตรตายตัวสำหรับเรา เพราะว่า
ครับผม
<coughs> มันอยู่ในช่วงวัยด้วยถ้าเขา อายุยังไม่เยอะยังไม่เท่าไหร่เราก็ เหมือนเราดูตามน้ำหนักด้วยไง
ครับ
ถ้านี่เราก็ใส่พวก ปลายข้าวตอนแรกก็ใส่ปลายข้าวมาเยอะอันนี้เฉพาะตัวเราเองนะ
ครับ
ไม่เกี่ยวกับสูตรตายตัวเขาเขาบอกว่าใส่ปลายข้าวไม่เยอะ
อืม
แล้วพอเขาเริ่มน้ำหนักเยอะขึ้น พลังงานก็ต้องเพิ่มใช่ไหม
ครับ
ทั้งกากถั่วเหลืองทั้งปลายข้าวพี่ก็จะผสมเยอะขึ้น
ครับ
ใช่
ก็แค่นี้เอง
ใช่
งั้นสุดท้ายถามคุณแตวหน่อยว่ากำจัดแมลงยังไง
ที่คอกหมูพี่ก็ ตอนเดือนเมื่อกี้มันพี่พ่นไอ้ สันไลกับน้ำส้มสายชูเอามาผสม
ซันไลกับน้ำส้มสายชู
แล้วก็มาพ่น แล้วไม่พอพ่นไปมันหมดไปนานมากเลยนี่เพิ่งมาอีกแล้วพี่วันนี้ว่าจะผสมแล้วมาพ่น
อัตราการผสมยังไงคุณแตว
ก็ เอาเป็นแบบว่าซันไล1 ขวด M100 ง่ายๆเลยนะ
ครับ
<coughs> น้ำส้มสายชูก็สักครึ่งขวด M100
ครับ
ก็เทน้ำถังประมาณเนี้ย
อืม
แล้วก็พ่นเลยใช่
พ่นเลย ดีไหม
ดีแล้ว พ่นตามผ้าแยงเนี้ย
ครับ
เขาไม่มีเกาะ
ก็คือสแลนเขียวนะครับ
ใช่แสลนเขียวแยงนี่แหละ
ครับผม
เราพ่นไว้สัก แป๊บหนึ่งถ้า <coughs> เขามีเกาะเขาจะร่วงตายหมด
โอ้
แมงวันใช่ตามพื้นเนี่ยพี่ก็พ่นหมดแล้วมันไม่มีเกาะหมูไม่มีอะไรเลย
ตามที่สังเกตมันอยู่ได้นานแค่ไหน ฤทธิ์ของเขา
ประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วค่ะ
อาทิตย์กว่าๆ
ใช่
แต่ก็ประหยัดเนาะ
แต่ถ้าช่วงหน้าแล้งเนี่ย ช่วงหน้าแล้งอ่ะเป็นได้เป็นเดือนเลยนะ
ครับผม
เพราะว่ามันไม่ค่อยมีช่วงนี้หน้าฝนด้วยแล้ว ถ้าเป็นคอกหมูเขาก็จะมาเร็วหน่อย
อันนี้คือสูตรไล่แมลงแบบประหยัดใช่ไหม
ใช่เป็นประหยัด
ครับผม
เราไม่ต้องไปหาอะไรที่เพราะว่าเราทำเป็นแบบว่าหมูเรามันเป็นงี้ด้วยแล้วเรามาใส่พวก อะไรนะเป็นแบบเคมีอ่ะมันก็ไม่ได้
ครับ มีผลเสียไหมคุณแตว
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
แล้วถ้าเรา พ่นตามพื้นตามอะไรเงี้ยก็ช่วยในเรื่องที่ว่า ฆ่าเชื้อฆ่าอะไรไปด้วย
ครับ
มันไม่มีแมลงมารบกวนหมูด้วย
โอเคคุณแตวประมาณนี้ครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ